สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเกี่ยวหญ้าหลังเลิกงานนะคะ เพราะว่า เราจะ รับขวัญ พาโชคนะคะ ลูกวัวตัวน้อยของเรานะคะ ก็จะพามาเกี่ยวหญ้าหลังเลิกงาน อันนี้จะเป็นของที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็มีหญ้าอ่อนๆมากเลยค่ะ เรามีเคียวเกี่ยวหญ้าค่ะ นี่ แล้วก็ถุงมือข้างเดียวนะคะ ไม่ใช่ที่ข้างเดียวเพราะว่าเราทำถุงมือหายค่ะ ก็เลยเหลือข้างเดียวนะคะ ก็เราใช้เวลาว่างหลังเลิกงานให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวหญ้าหนึ่งชั่วโมงก่อนกลับบ้านนิดนึงค่ะ เพราะว่าหญ้าสวยมาก เราก็เลย จะเกี่ยวหญ้าตรงนี้กันนะคะ ก็ ก็ที่ไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าเพราะหนูกลัวนะคะ มันจะเสียวคอที่ผ่าตัดนะคะ ก็เลย ต้องใช้ ต้องใช้เคียวนะคะ เราจะถนัดมากกว่าถุงมือก็ข้างเดียวนะคะ เราเราเกี่ยวได้เยอะแล้วแหละค่ะ แต่ว่า เรา พักเบรกนิดนึงเหงื่อออก นี่ค่ะ เราก็เลยจะมาเกี่ยวหญ้าต่อ หญ้าตรงนี้จะมีแต่หญ้าอ่อนๆนะคะ วัวน้อยชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหญ้าอ่อนๆมาก กินได้หมดเลย นี่ค่ะ ก็แค่ เกี่ยวแค่นี้เองนะคะ เราก็เกี่ยวหญ้ามา วัวจะดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้หญ้าอ่อนๆ ถุงมือแล้วก็ไว้ จับหญ้า แล้วก็เกี่ยว แต่ว่าเราทายากันยุงนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นๆจะมียุงลายเยอะ เราก็เลยต้องทารอบแขนนะคะ ก็ถ้าถ้าใส่หน้ากากผ้าจะทำให้เราหายใจไม่ออกเนาะ เราอยู่คนเดียวเราก็ไม่ใส่ นะคะ ช่วงนี้เราก็จะเกี่ยว ค่ะ มีหญ้าอ่อนๆสวยมากเลยค่ะ วัว วัวดีใจมากเลยค่ะ ที่ ที่ได้กินหญ้านะคะ ส่วนวัวตัวน้อยๆของเรานะคะ ที่คลอดเลยกำหนดนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เรา เราโทรหาสัตวแพทย์ได้ทันนะคะ ได้มาทำคลอดนะคะ นี่ก็ หลังเลิกงานเราก็ใช้เวลาว่างนะคะ ไม่เข้า งานเกษตรก็ หลังเลิกงานนะคะ วันนี้ก็เราก็เลยมีเวลาว่าง เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกหนูก็จะไม่เกี่ยว เพราะว่าหนูกลัวฟ้าร้องนะคะ ก็ ก็ ได้มาเกี่ยวหญ้าให้วัวกินนะคะ อันนี้ มีแต่หญ้าอ่อนๆเลยค่ะ วัวกินได้หมดเลย แต่ว่าก็ต้อง ทายากันยุงมานะคะ ไม่งั้นยุงเยอะ เดี๋ยว ยุงจะกัดเอานะคะ อันนี้ก็หญ้าอ่อนๆ นี่ค่ะหญ้าอ่อนมาก วัวจะชอบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าใส่กระสอบไปไว้ที่รถนะคะ ก็ใช้เขียว เขียวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พี่สุไปส่งที่ลินแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมาแล้ว วันนี้วันนี้เราจะพามาเกี่ยวหญ้าให้วัวอีกวันหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มีการอบรมนะคะ อบรม การแก้ไขข้อผิดพลาดทางบัญชีนะคะ ก็ ก็หลังจากเลิกการอบรมแล้ว เรายังไม่ได้กลับบ้านนะคะ เราก็มีเวลาว่าง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงนะคะ ฝนตกแต่ว่า หยุดแล้วตอนนี้ก็หกโมงเฮ้ยตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งอะค่ะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะเราก็เกี่ยวหญ้ามาได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเมื่อเที่ยงแล้วหญ้าก็จะ เปียกหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็อยากไม่อยากกลับบ้าน มือเปล่านะคะ เราก็เอา เคียวมาตลอดติดรถนะคะ เพราะว่าเราอยากเอาไปให้วัวน้อยของเรา เพราะว่าเราเห็นหญ้าตรงเนี้ยหญ้าเขียวมากเลยค่ะ สวย เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวหญ้าก่อนกลับบ้านกันอีกแล้วนะคะ ก็ ก็ตอนนี้เรานั่งพักจนเหงื่อแห้งไปแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวหญ้า แต่วันนี้เราจะใส่ถุงมือทั้งสองข้างเลย เพราะว่าฝนตกนะคะ อันนี้ สีเขียวถุงมือของเราก็เปียกน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหญ้าอ่อนมากๆเลยนะคะ สวย เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวหญ้า คือแบบเราเห็นแล้วแบบหญ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะเกี่ยวหญ้ากันนะคะ อ่ะ มา นี่ค่ะ ก็ เราเกี่ยวหญ้ามีเพื่อนมารอเรา ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น จะเป็นถุงมือ อันนี้เปียกน้ำแล้วค่ะ อันนี้ก็เปียกเนื่องจากว่าหญ้า หญ้าเปียกนะคะ แล้วก็อันนี้เราเราใส่ ถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าเรา เรากันผ้าใบ ผ้าใบหนูจะเป็นแบบผ้า หนูก็เลยกันแบบ ไม่ให้ผ้าใบเปียกเนาะ เราจะได้ใส่สับเปลี่ยนกัน ก็ ก็เห็น ฝนตกเนาะ เราก็ป้องกันนิดนึง ไม่ให้ผ้าใบเราเปียก แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวหญ้าอ่อนๆกันตรงนี้เลยนะคะ ก็ถุงมือนะคะ สีเขียวหายข้างหนึ่ง เราก็เลยซื้อสีน้ำเงินมานะคะ ก็ตอนนี้เปียกทั้งสองเลย เราก็ใช้เคียวเหมือนเดิมเลยค่ะ จากเมื่อวันก่อนนะคะ เพราะว่าเรากลัวเครื่องตัดหญ้า แล้วก็เสียวคอนะคะ เพราะว่าคอหนูเนี่ยผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์นะคะ หนูก็กลัว เสียวๆคอหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าอ่อนๆให้วัวน้อยของเรากินนะคะ ก็ เรามีเวลาหลังเลิกงานเราก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เราได้ไปฝากวัวน้อยๆเราก็ดีใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันเลย ก็ เวลาเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน เราคุยกันแป๊บนึง เวลาเกี่ยวหญ้า ใช่ไหม หนูก็จะนั่งยองๆอย่างเงี้ย นั่งยองๆ แต่ว่าพอเวลาเดิน เราก็จะเดินซ้ายเดินขวาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เข่าของเราอาจจะเคล็ดก็ได้นะคะ บางคนก็ ก็มีปัญหาทางเข่า หนูก็ ก็ ไม่ไม่เป็นไร เรายังลุกขึ้นยองๆได้เนาะ เรายังแข็งแรง เรายังเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราใช้แบบเนี้ย เวลาว่างอย่างเงี้ย ตอนกลับบ้านไปอ่ะ มันจะทำให้เรานอนหลับสบาย นอนหลับฝันดีเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อย ใช่ไหม มา เจ้าหมาตัวน้อยมานี่ มานี่เลย มาไหม มา ก็มีหมาตัวน้อยมาอยู่เป็นเพื่อน มา มานั่งรอตรงนี้ นั่งรอตรงนี้ อ่า ไปแล้ว ไม่มา ก็จะทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ เพราะเราเกี่ยวหญ้าเราก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ เหงื่อจะออก แต่ว่าเวลาหนูไปวิ่งนะคะ เวลาสังเกตตัวเองอะเหงื่อไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าพอมาเกี่ยวหญ้าเหงื่อออกแผลบๆเลยนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้เอาปิ่นปักผมมา ก็เลยใช้ผมยาวแบบนี้ก่อนกลับบ้านไปเดี๋ยวจะสระผม ผมยาวแล้ว จะถึงคราวบริจาคแล้วเราจะบริจาคผมกันนะคะ ก็สองปีกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาเกี่ยวหญ้า เราก็จะลุกยองๆ นี่ค่ะ เราก็จะตัดหญ้าตรงนี้เลย นี่ค่ะ เกี่ยว เราก็เกี่ยวไป นี่ค่ะ ก็ จะมีฝนตกอะค่ะ ก็จะมีน้ำอยู่ เยอะเลยแหละค่ะ เพราะว่า ฝนตกเมื่อตอนกลางวัน แต่เราก็ยังอยากได้หญ้านะคะ นี่ค่ะ เราก็แค่เกี่ยว ขาเราก็ ตรงนี้จะหญ้าอ่อนสวยมากอ๋อเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้จะหญ้าอ่อนสวยมาก เราก็จะคุกเข่าสลับขาไปมา เราก็จะเกี่ยวหญ้า ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ มีเพื่อนมานั่งรอด้วยค่ะวันนี้ เราก็เลยไม่เหงา นี่ค่ะ หญ้าเราก็จะเกี่ยว เราก็จะได้ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็จะสลับขา ไปมานะคะ ก็อาจจะ ถ้าหัวเข่าไม่ดีก็ไม่ต้องเกี่ยวนะคะ อันนี้เราแค่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลังเลิกงานนะคะ ก็ ไปฝากวัวตัวน้อย แล้วก็วัวอื่นๆของเรานะคะ เราเห็นหญ้าอ่อนๆเราก็อยากเกี่ยวกลับบ้านนะคะ แล้วก็ คืนนี้ก็ จ๋า อ๋อ คืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เราก็เกี่ยว รอบ สลับขาไปมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกเรากันผ้าใบเราอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ ข้อเสื่อมนะคะ ระวังถ้าไม่ถนัดก็ไม่ต้องมีนะคะ เราก็จะได้เกี่ยวหญ้ากันนะคะ ก็ นี่ค่ะ ช่วง เหมือนเดิมค่ะ หนูก็จะทายากันยุงนะคะ ช่วงเย็นๆ ยุงลายเยอะ เราก็ทายากันยุง เราซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ ห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ยาทานะคะ ก็ สลับขาไปมาก็บางทีอาจจะทำให้เขาเคล็ดก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรถือว่าออกกำลังกายไปในตัว เราก็ได้หญ้าก่อนกลับบ้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนูก็ใช้เคียวนี่แหละ เราไม่กล้าใช้เครื่องตัดหญ้าเพราะว่าหนูกลัว ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าแล้วมันจะเสียวคอ ก็ พามาเกี่ยวหญ้า ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเกี่ยวให้หมดเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ก็พามาดู ชีวิต เอ้ย ก็พามาดู การใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะคะ ว่าเรามาเกี่ยวหญ้าก่อนแล้วค่อยแวะกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้ฝนตกแดดออกแล้วนะคะ ก็ดีใจแต่ว่าหญ้ากำลังมีน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเราก็จะมาเกี่ยวหญ้ากันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะหญ้าของเรา หลังรถนะคะ